สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ ก็อยู่กับอู่สุนทรเช่นเคยนะครับ วันนี้พามาชม รื้อประกอบใหม่นะครับ ประกอบย่น ย่นช่วงล้อย่นอะไรใหม่หมดครับ ตอกหมุดอะไรใหม่หมดเลย ย่นช่วงย่นระยะ โอ้โห ตอนนี้ก็เริ่มประกอบล้อแล้วครับ คันนี้ คันนี้ก็เป็นคัสซีบัสนะครับ คัสซีบัสเอามา ย่นระยะ ตอกหมุดนะครับ ขึ้นใหม่หมด ทั้งลำนะครับ เขียนแบบใหม่หมดนะครับ ช่างนี่ใช้เวลาทำกี่วันเนี่ย ประมาณกี่วัน สามสี่มื้อโอ้ประมาณสามสี่วันนะครับ โอ้ สามสี่วันเสร็จ ถือว่าไวนะครับ ดูครับ รองพื้นเรียบร้อย รองพื้นแล้วก็ตอกหมุดเรียบร้อยครับ อู่สุนทรนี่แกรับย่นระยะย่น ช่วงล้อหมดนะครับ วางหงวางหัวเสร็จสับเรียบร้อยครับพร้อมต่อดั้มนะครับอู่สุนทรนะครับ เหมาแต่ค่าแรงนะครับ โอ้โหทีมช่างนะครับ ชุดนี้ก็จะมีทีมช่างอยู่ ห้าหกคนนะครับ เมื่อกี้ก็มาไม่ทันเขาตอกหมุดนะครับ เดี๋ยวให้เขาทำงานนะครับเดี๋ยวขอ นำเสนอเพียงเท่านี้ครับเขาอยากฟังเพลงแล้ว <laughs> ทีมงานช่างอยากฟังเพลงแล้วครับ ฝากติดตามด้วยนะครับช่องวีระดั้มแต่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ฝากอู่สุนทรด้วยนะครับ ทางพาดชุมพลบุรีนะครับนี่ รับประกอบดั้ม ยนต์ระยะ ทุกอย่างนะครับมาเลยนะครับอู่สุนทร สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ